โอเคครับผมมาครับตานี้ ผมเอา perk ปั่นไฟมาเลยนะตาเนี้ยแบบสุดจัด คือเราเน้นปั่นไฟเลยโอ้โหจะเจอตัวปลาขวานด้วย โอ้
Hello, motherfucker.
เขามา เฮ้ยติด แย่แล้วตัวนี้ จุกยากด้วย บอกเลย บอกเลยว่าตึง ตึงเปรี้ย ปึ๊บนี่ปลาดักเหรอ ปึ๊บ เลย คนพี่ โอ้โหยัดไม้เลย พอไม่ทัน ช่วยด้วยเพื่อน เดี๋ยวเรารีบไปปั่นต่อเลยนะเฮ้ยเพื่อนฮิวก่อน ถ้าเราปั่นเครื่องที่เป็นออร่าแดงอาจจะปั่นเร็วขึ้นนะครับ เฮ้ยเขากลับมาปะเนี่ย พิว อุ้ยเกือบแตกเกือบแตก เขาเป็นไรอะฮะจะซ้ำอย่างเดียวเลยเหรอ ฮะจะซ้ำอย่างเดียวเลยเหรอฮะ ชอบซ้ำเหรอ ชอบซ้ำเหรอชอบซ้ำเหรอ โอ้โหมา ไม่ได้ปงไม่ได้ปั้นนะตอนเนี้ย โอ้โหโดนเฉย มาเซตปั่นไฟตำนาน นี่แหละครับการปั่นไฟ ดูไว้นะครับ ใครอยากจุกนะครับเอา perk ปั่นไฟมา โอ้ ผมน่าจะหลบ คือเขาเร่งรอเลยอะเขารู้ว่าเราจะพับไง ไปเพื่อน เพื่อนจะลากกลับมาทำไม แตกดีอย่างเงี้ยโอ้โห อ้าวเขาหายไปไหนวะ ขอไปปั่นชิวๆได้ไหมอะ เนี่ยขอปั่นชิวๆเถอะให้ผมปั่นเถอะขอร้อง สาเปิดปั่นไฟมา ปึ๊บโอเค แล้วเพื่อนมาตอนที่เราสแต็กได้พอดีโอ้โห โอเคฮิว เฮ้ยเขามาอีกแล้วเหมือนเขามาแล้วเนี่ย มาปะ เสียงอยู่ใกล้มากเลยนะ กด skill check ไปก่อนนี่ stack ขึ้นมา1แล้วนะครับ ปั่นด้วยความเร็วสูง ปั่นด้วยความเร็วสูง เวลานี้ปั่นด้วยความเร็วสูงใครก็ผมไม่อยู่แล้วเพื่อนแอบตู้เฉย ปั่นด้วยความเร็วสูง มาดิ มาดิปั่นด้วยความเร็วสูง อันนี้ขนาดไม่ได้ปั่นเครื่องแดงเอานู้นนะเนี่ยปั่นโคตรเร็วอะดูดิ นี่ครับน้องๆโอ้โหเพื่อนโดน เอ้าล็อกเครื่องอะไรครับเนี่ย โอ้ เพื่อนลากไปไกลหน่อยดิจะช่วยอ่ะ ไม่ช่วยปะโอเค เพื่อนโดนปะเนี่ยโดนซ้ำ ปั่นกับเพื่อนต่อนะครับ เราต้องปั่นแล้วเรามีโดนอีกครั้งนึงเราตายเลยนะ มาดิ ปั่นคมๆฮิวฮิวเอ้ยเพื่อนมาได้ไง เฮ้ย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 เพื่อนลากใส่เกินโอ้โหเพื่อน my friend เพื่อนฉีกไปหน่อยนะเพื่อนอย่ามาเล่นแถวนี้นะไปไกลขอร้องโอเค very good very good เราจะไปปั่นแถวนู้นนะครับ นั้นมีเครื่องแดงทำให้เราปั่นเร็วขึ้น 6% ฮิวไหมปั่นก่อนเนาะ ปั่นคมๆอ๋อไม่โดน สแต็กหายเลย เพื่อนมี perk ปั่นไฟด้วยโอ้โหอย่างนี้ชิวๆครับชิวๆชิวๆบอกเลยชิวๆ ฮิวชิวๆฮิวชิวๆให้เฟิงหมิ่นจูไป ฮิวชิวๆฮิวตึงๆมาดิ หายเจ็บยกทีมตึงๆ มาดิครับ เขาเจอใครอะเจอเพื่อนเหรอ ขออนุญาตแอบมาปั่นคนเดียวชิวๆนะครับ เอ้าเพื่อนมาปั่นด้วยโอเค ปั่นชิวๆ ให้คนอื่นโดนแขวนบ้างนะเราจะตายละ ทำหน้าที่เป็นคนปั่นที่ดีแล้วกัน ทำไมเสียงอยู่ใกล้จังวะ โอ้โหชัดเจน ชัดเจน กูอีกแล้ว กูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วเหรอสวยเลย สวย กูอีกแล้วไปเลยไปเลยครับวัยรุ่น เฮ้ยเฮ้ย วิ่งฉีกวิ่งฉีกยาวๆ เพื่อนขอร้องฮิวหน่อยโอเค ขอบคุณครับ เขาไล่เพื่อนไปนะ ตอนนี้ไม่เป็นยังไม่โดนแขวนเลยเนี่ยชิว เฮ้ยฮิวฮิวฮิวโอเค ทำ quest ทำ quest ผ่านสามเลยไหมอะเพื่อน โหแล้วเขามาแขวนตรงนี้เหรอ ที่แขวนก็มีตั้งเยอะนะทำไมมาแขวนตรงนี้แล้วโอ้โห คุณพี่ ไม่ใช่โซนเครื่องขนาดนั้นเลยเหรอคุณพี่เข้มเกินเอ้าไล่ผม เอ้าไล่กูเฉยอะไรวะเนี่ย คนดังเหรอครับ ไม่ใช่คนดังนะ เอ้ากลับกลับกลับ อ๋อเพื่อนช่วยกันแล้วโอเค ปั่นฝั่งโน้นดีกว่าเหลือเครื่องเดียวแล้วนะครับตอนนี้ เราจะได้ออกประตูกันแล้ว เครื่องนู้นนะใกล้เสร็จแล้วแหละตรงนู้นอะที่เขาไปอะ โอ้เพื่อนตีลังกาล้มเลย มาปั่นชิวๆตึงๆ เพื่อนเฟสสองไป เพิ่งเฟสสองเองใจเย็นชิวๆแล้วเพื่อนช่วยแบบนี้เพื่อนจะเทรดเลยเหรอ โอเคเฟิงหมินจ่ายมาสวย ให้นีออนลมบ้างก็ดีนะ อันนั้นไม่โดนแขวนเลย คนอื่นจะตายกันหมดละเอาแล้วเพื่อนโดนซ้ำ เพื่อนกดตายแล้วตายยากเหรอ50แล้วครับ50%แล้วมา ประตูอยู่ตรงนี้เลยนะ มาเก็บ stack ตึงๆหนึ่ง stack แล้วไง โอ้โหมันไม่โดนได้ไง กะจะกดสอง stack ตึงๆนะเนี่ย ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนจะได้ออกแล้ว แข็งใจเอาไว้นะ อุ้ยโอเคนีออนล้มเอ้ยนีออนว่ะลีออนครับ โอเคหนึ่ง stack โอ้โห มันอยู่ใกล้เกินอะ เสร็จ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 มามามา let's go let's go let's go เปิดประตู เขาเป็นโนวันปะเนี่ย ไม่น่ามีมั้ง ตัวปลาขวานไม่น่าเอามาหรอก เพื่อนอยู่ไหน อุ้ยเพื่อนล้มอีกแล้ว เพื่อนออกประตูนู้นโอ้เพื่อนเปิดแล้วโอเคเราออกประตูนู้นก็ได้ อ้าว แล้วโอ้โหเพื่อนล้มเฉย เราจะช่วยเพื่อนเอง เราจะยอมตายเพื่อนาย โอเคเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า ไป let's go ไปเพื่อน ล็อกหลบ หลบแบบดิจิตอล เอ้า หลบแบบดิจิตอลว่าดีหลบแบบดิจิตอล กับบาดีครับถ่วงเวลานะแล้วเราถ่วงเวลาให้เพื่อน เพื่อนย้อนอยู่ไหนเนี่ย ไม่นะ จุก อยากจุกพอดีครับอยากจุก ผมอยากจุกอะผมอยากจุก ปามาดิ กระปามาดิ ปามาดินี่ล็อกหลอก ปามาปามาน้องปามาน้องนี่แหละ ปามาน้อง ล็อกหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล มาดิทั้งวันนะได้ทั้งวันนะอย่างเงี้ย หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล มา ได้ทั้งวันนะน้องพี่ได้ทั้งวันได้ทั้งวันจริง มามาดิ <laughs> พี่ได้ทั้งวัน พี่ได้ทั้งวันน้อง ได้ทั้งวันเลยน้อง อะเด้ดิจิตอลมาดิ มาโอ้โหเขาจะไม่ไล่เลยเหรอเขาจะอยู่แค่นั้นเหรอถามจริง เขาจะอยู่แค่นั้นเลยใช่ไหม ตามมาเพื่อนตามมา ตามมาเดี๋ยวขวานก็หมดละเออมา ขวานหมดยังเพื่อน ยังไม่หมดอีกเหรอ อันท้ายปะ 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 อันท้ายยัง อันท้ายยังอันท้ายยัง ผมจะออกแล้ว Come on เพื่อนมาด้วยกัน Let's go let's go บ๊ายบายนะ say bye ก่อนบ๊ายบาย <laughs> โอเค ออกสามนะครับตานี้โอ้โห เล่นอะไรเนี่ยท้ายเกมอะเล่นอะไรอะ เหมือนเหงานะเนี่ย โอเคครับก็วันนี้แล้วมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ <coughs> สำหรับเกม Dead by Daylight นะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะบ๊ายบายขอบคุณที่คนที่มารับชมนะครับ